สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิวในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้ค่ะมิวพาท่านผู้ชมนะคะมาชมอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ใจกลางของแหล่งนิคมอุตสาหกรรมค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า SC Hill ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ภายในโครงการนะคะ ทั้งถนนเมนหลักค่ะ และถนนในซอยนะคะ มีความกว้างค่ะ สามารถสัญจรได้สะดวกสบาย บริเวณทางเข้าออกโครงการค่ะ มีพี่ๆดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด และก็มีกล้อง CCTV ค่ะ และรอบๆโครงการนะคะ นอกจากจะมีแหล่งนิคมอุตสาหกรรมที่ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านที่จะเดินทางไปทำงานสะดวกแล้วนะคะ ยังมีแหล่งช้อปปิ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus หรือว่าจะเป็นโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินค่ะ แล้วก็ยังมีแมคโครบ่อวินนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินนะคะ แล้วก็โรงเรียนค่ะ กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีค่ะ เรารู้ข้อมูลนะคะ ทั้งในโครงการนอกโครงการกันแล้วแบบนี้ เดี๋ยวตามมิวไปดูตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ 8/105 ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 54.7 ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้น มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะมีความพิเศษเพราะว่าเป็นบ้านหลังมุมค่ะ และก็มีพื้นที่รอบๆตัวบ้านนะคะ ที่ให้คุณสามารถปลูกต้นไม้นะคะทำสวนต่างๆได้เลยค่ะ พอเราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอจะเป็นโซนของห้องรับแขกค่ะ ห้องโถงตรงนี้นะคะ มีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ อีกมุมหนึ่งท่านสามารถวางโซฟาเบดขนาดใหญ่ ๆ ได้นะคะ ส่วนอีกมุมค่ะก็สามารถ built-in ได้ค่ะ วางเป็นชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆ ผนังบริเวณหน้าบ้านนะคะ จะเป็นกระจกค่ะทำให้สามารถเปิดรับแสงแดดธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ เดินลึกเข้ามาค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับทำครัวนั่นเองค่ะ ตรงนี้เรามีการบิ้วนะคะ แล้วก็มีทำส่วน top ไว้ให้เรียบร้อย มีซิงค์ล้างจานค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่กังวลใจในเรื่องของปัญหากลิ่นของอาหารรบกวนนะคะ หลังบ้านค่ะ เราก็ได้มีการปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านสามารถต่อเติมนะคะทำเป็นครัวไทยได้ค่ะ เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องของกลิ่นต่างๆ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำที่อยู่บริเวณห้องโถงนะคะ จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ แล้วก็มีการแยกโซนเปียกสำหรับอาบน้ำไว้ต่างหากค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ อีกมุมก็สามารถวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะวางชั้นวางทีวีนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ภายในห้อง Master Bedroom ค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ มีการแยกโซนเปียกสำหรับอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ทั้ง 2 ห้องจะมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือให้วางเป็นทั้งตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะทำเป็นมุมทำงานมุมอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ หรือท่านใดที่บอกว่าอยากให้ห้องนี้เป็นห้องนอน อีกห้องนึงค่ะ จะทำเป็นห้องดูหนังฟังเพลงนะคะ ห้องพระห้องทำงานก็สามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของท่านเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเอสซี ฮิลล์ เอสเทิร์น บ่อวิน เริ่มต้นที่หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวิน ขับไป 2 กิโลเมตรแล้วกลับรถ ขับต่อไปอีก 1.2 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับต่อไปอีก 5.3 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อกลับรถ จากนั้นจุดหมายจะอยู่ขวามือ
ท่านใดค่ะที่กำลังมองหาบ้านที่สามารถเดินทางไปทำงานยังนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ได้สะดวกแล้วก็ไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้เลยนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าจะนัดดูตัวบ้านจริง ๆนะคะ ได้กับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราเลยค่ะ ทั้งทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำแนะนำและที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ และนอกจากโครงการนี้แล้วค่ะ เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการ ที่อยากให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะคะ เผื่อว่าจะเจอหลังที่ถูกใจค่ะ ส่วน EP หน้านะคะนุชจะพาไปชมที่ไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ